ก็สวัสดีสมาชิก FC แฟนหวยลาวทุกท่าน <coughs> คลิปนี้ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางหวยลาวพี่น้อง งวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคม หวยลาวงวดที่แล้ว ออกเบิ้ลบนเบิ้ลล่างพี่น้อง สูตร ไปบ่เป็นเลยครับ สูตรหวยลาว เฮาก็มาเบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เบิ่งชุด เจาะ2ตัวหวยลาวงวดประจำวันที่ 4 กรกฎาคมพี่น้อง ก็จะได้ 6 7 6 8แล้วก็ 6 2 6 3พี่น้อง สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูด6ครับ สายวิ่งสายรูด6 เฮาก็กันไว้ กันเบิ้ลพี่น้อง กันเบิ้ล กันเบิ้ล แต่ว่าสายเบิ้ล กันเบิ้ลชุดเบิ้ล เน้นไปที่ 6 6 8 8พี่น้อง กันเบิ้ล ชุดเบิ้ลก็คือชุดนี้ เน้นชุดนี้เบิ้ลพี่น้อง ส่วน ชุด2ตัว แอดเน้นไปตัวนี้พี่น้องชุดเจาะ เน้นชุดนี้ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้องสมาชิก FC ถ้าชอบก็จังตามถ้าบ่ชอบก็ ผ่านก็โชคมันหมานครับ